ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีตัว 2 ดอก 2 จุดมารีวิวนะครับ มี point ในตัวอยู่ 27,000 ครับ ตัวนี้กำลังจะ 2 ดอก 3 จุดแล้วครับ 80% แล้ว <coughs> มาดูปืนกันนะครับ ปืนตัวนี้นี่มีหน้ากากราชานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ากี่วัน มีอาร์คคริสครบครับ ตัวนี้นี่อาร์คนะครับ อันนี้ปืนแถม นี่คริสนะครับ อาร์คคริสนี่ครบนะครับ ส่วนสไนนี่ เยอะอยู่นะครับ นี่สไนทอง นี่ครับ อันนี้วินเชสเตอร์ นี่ PSG 1 ลูกซองนี่ครบนะครับ ลูกซอง อันนี้นี่ครับ M81887 SL นะครับ อันนี้ซองกี่นัดนะจำไม่ได้ ปืนเยอะครับตัวนี้ ส่วนพกนี่เยอะนะครับ มีนี่ ดีอีเกิล มีโม่ มีโม่ทองนะครับ มีนี่ครับ ตัวนี้มีพกบอมด้วยนะครับ มีพกบอมครับตัวนี้ ครับมาดูตัวละครกัน หน้ากากโจ๊กเกอร์ 5 วันครับ หน้ากากทอง 13 วัน ตัวนี้มีราชากะโหลกนะครับ 47 วันนะครับ ตัวนี้ มาดูไอเทมครับ เพิ่มกระสุน 6 วัน สับปืน 6 วัน 6 วัน 6 วัน เกิด ระยะเวลา 5 วัน อันนี้หัวกระสุน 10 วัน กู้ซีไฟเร็ว 19 วัน อันนี้อาทิตย์หนึ่งครับ 7 วัน อันนี้ 6 วัน ครับ นี่ก็ ไอเทมเหลือเยอะครับ อันนี้ 10 ชิ้น อันนี้ 39 ชิ้นครับ มีเปลี่ยนชื่ออยู่ 1 ชิ้นนะครับ ยังไม่ได้ใช้ครับ เอาไปเปลี่ยนชื่อได้เลยครับ ครับมาดูฉายากันดีกว่า ฉายานะครับ ลั่นกับคุมนี่ครบนะครับ ขาด เนี่ยครับ ขาดอย่างละช่องเนี่ยครับ ช่อง 2 ช่องครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ยืนยันสเต็ป2ครับ เอาเมลกับพาร์ทเมลไปเปลี่ยนได้เลยครับ พี่นายครับ